พี่น้อง บรรยากาศหลังฝนตกอีกคือเก่าครับผม มาต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องมื้อนี้มา เก็บใบมะขามอ่อนข้างบ้านนี่ล่ะพี่น้อง กำลังแตกนะครับเนาะ มาแซ่บๆกับประสงค์ริมโขงครับ ต้มไก่บ้านนะครับ ต้มไก่บ้านนะครับ ใส่ใบมะขามอ่อนข้างบ้านพี่น้อง พี่น้อง มาซดจวดๆนำกันครับมื้อนี้ เก็บใบมะกรูดพี่น้อง นี่ก็ต้นของข้างบ้านเราเองนะครับ ต้นหลังบ้านเราเองนะพี่น้องเนาะ เก็บใบมะกรูดนะครับ ใบมะขามอ่อน ใบมะกรูดที่นี่พี่น้อง เราก็มาเก็บตะไคร้ต่อนะครับ กับป่าพริกของเรานะครับ ป่าพริกกับตะไคร้ของเรานะพี่น้อง นี่ครับ มาเอาตะไคร้ไปนำพี่น้อง เอาจักหัวกับพอนะครับเนาะ ใส่ต้มไก่เฮาพี่น้อง นี่ครับ หัวเดียวก็พอพี่น้อง หอมๆใส่กัน ครับผม มาพี่น้อง เก็บบักพริกไปใส่ต้มไก่ บ่ลอยครับ ตำใส่เลยเผ็ดๆโลดพี่น้อง เผ็ดๆจวดๆโลด บักพริกข้างเฮือนเฮาได้หลายครับ ก่อนมันสิหล่นถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มา มาครับ เก็บพริกพี่น้อง นะครับ เฮามาลวนก่อนนะพี่น้องเนาะ ได้ไก่มา มาลวนก่อนนะครับ นี่ครับ พลิกไปให้หอมๆ ข่าคาวเนาะพี่น้อง พลิกอีกรอบนะครับเนาะ นี่ครับ ให้มันหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ เราจั่งเอามาสับลงหม้อที่นี่ครับผม ครับ ไก่บ้านนะครับเนาะ มาพี่น้องมา มาต้มนำกันมาที่นี่ครับ หั่นข่าพี่น้อง ครับผม ข่าหอมๆครับ ข่าเหลืองพี่น้อง ตะไคร้นะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ข่าซื่อ <laughs> ตะไคร้นะครับเนาะ พี่น้อง หั่นใหญ่ๆเลยนะครับ บั้งใหญ่ๆไปเลยนะครับ ครับ นี่ แล้วก็รากผักชีนะครับ รากผักชีนะพี่น้อง ทุบใส่ใบมะกรูดนะครับเนาะ เก็บข้างบ้านคือกันเบิด มา เอาลงหม้อให้พี่น้อง อ่ะ สับไก่พี่น้อง อึ๊บ บ่หยาบเลยพี่น้อง แต่ว่าสับคือหยาบซื่อๆครับ นี่ครับผม เอ้ย อ่ะ โอเคครับผม เนื้อไก่นะครับ สับเลยพี่น้อง สับต้มพี่น้องมาที่นี่ ครับผม น้ำเดือดพี่น้อง ใส่เครื่องลงไปครับ มะขามเปียก หอมแดง แล้วก็สามเกลอนะครับ ใบมะกรูด กระเทียมก็มีนะครับเนาะ ตะไคร้ข่านะครับเนาะ แล้วก็รากผักชีนะครับเนาะ ครับ น้ำเดือด เอาใส่หม้อฟืนนะครับ มันเตาดังถ่านไหมครับ ต้มถ่านพี่น้อง ฮะ น้ำเดือดจั่งเอาไก่ใส่พี่น้องเห็น น้ำเดือดนะครับ เอาไก่ลงเลยพี่น้อง คนเลยครับ นี่ครับ ไก่ลงไปนะครับ ครับ ตะลูดลงเลยได้ไหม เออ นี่ครับ ไก่เฮานะครับเนาะ ที่เฮาสับไว้พี่น้อง นี่ครับผม เอาไก่ลงแล้วรอเดือดนะพี่น้องเนาะ รอเดือด รอเดือดใหม่พี่น้อง นี่รอเดือดใหม่ ไก่บ้านลงไปแล้วนะครับ น้ำเดือดแล้วพี่น้อง อ่ะ ใบบักขามลงไป ขามอ่อน ใบบักขามอ่อนนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ เกลือ เพื่อความนัวนะครับเนาะ ผงปรุงนะครับ ผงปรุงรสนะครับ แซ่บๆครับ ค่อยปรับปรุงแป้งแปลงเอาด้วยพี่น้องเนอะ น้ำปลานะครับ น้ำปลาครับ ขาดเหลือหยังค่อยปรุงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ชิมก่อน ผงแซ่บนะครับ ไม่ตักนะครับ เหยาะเหยาะนะครับเนาะ เฮ็ดกินเอง พริกป่นลงไปเลย หมดกระปุก เพิ่นตำไปหน่อยครับ มันเบิด <laughs> แล้วก็พริกข้างบ้านของเรานะครับ กับกระเทียมนะครับ ที่โขลกไว้นะครับเนาะ ลงไปอีกพี่น้อง วู้ย จวดจาดบ่ดีนี่ มันแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ รอเดือด แล้วก็ชิมนะพี่น้องเนาะ ขาดเหลือหยังปรุงลงไปพี่น้อง เอ้ย ครับ ไก่บ้าน ต้มใบบักขามอ่อน ครับ เดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้วเรียบร้อยนะครับ เนื้อยืดลุ่ยนะ เอาผักลงครับ โหระพา ผักแพว ต้นหอม ชีหอม ใบเลื่อยนะครับเนาะ พร้อมพริกนะครับ พริกแห้งที่เราทอดไว้นะครับ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับ ครับผม ครับพี่น้อง มา มาแซ่บๆเหมือนกันครับผม อ่ะ สุกแล้วครับพี่น้อง จัดใส่จานนะครับ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟพี่น้องครับผม ต้มไก่ครับ ใส่ใบมะขามอ่อนกับผักนะครับเนาะ ครับ เออ พี่น้อง ยั่วๆเลยนะครับเนาะ ยั่วๆเลยนะครับ โอ้ย กระเด็นนะพี่น้องนะ ฮ้อนๆครับ ฮ้อนๆเลย สดฮ้อนๆครับ ประสงค์ริมโขงครับมื้อนี้พี่น้อง ไก่บ้าน ต้มใบมะขามอ่อนนะครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ยครับ ผักบ่สดน้ำโจกโปกกันเลย มา มาครับ มา มา กินกับประสงค์ริมโขงพี่น้อง ครับ กับผักแกล้ม มาครับพี่น้อง ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนครับ แซ่บๆกับประสงค์ริมโขงครับ ต้มไก่บ้านนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันครับผม กับบรรยากาศฮ่มไผ่คือเก่าพี่น้อง ฮ่มไผ่เหมือนเดิมนะครับเนาะ กอไผ่ก็บ่ทันออกนะครับ บ่ทันออกหน่อซ้ำพี่น้อง กับบรรยากาศนะครับเนาะ ลมวีวีพี่น้อง บรรยากาศหน้าบ้าน หญ้าก็บ่ตัดครับ เดี๋ยวสิตัดอยู่นะครับ เดี๋ยวสิตัดอยู่ มา มาครับ มา แซ่บๆกับประสงค์ริมโขงพี่น้อง ครับผม ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บๆกับผักรวมเนาะพี่น้องเนาะ มา มาจวดจาดกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับเนาะ ที่ทยอยเข้ามากันเรื่อยๆนะครับเนาะ โอเคครับ วันนี้มาใส่ต้มไก่บ้านพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อนนะครับเนาะ ใส่ใบมะขามอ่อนครับ เครื่องแน่นๆนะครับ กับพริกป่นมันเบิด <laughs> เบิดพอดีครับ ก็เลยแค่นี้ แต่ว่า โอ้ แค่นี้ก็จวดจาด มารวดจวดจาดเลยพี่น้องครับ ใส่กับแจ่วประสงค์ริมโขงก็ได้ครับนี่ บ่มีหยังก็ขาดแจ่วครับ แจ่วเจ้าของเองนะครับเนาะ แจ่วประสงค์ริมโขงนะครับ สั่งฟรี สั่งได้ทั่วไทยนะครับ ส่งฟรีทั่วไทย สองปุกใหญ่นี่พี่น้อง 150 ส่งฟรีทั่วไทยนะครับเนาะ มา แซ่บๆเหมือนกันครับ เนื้อแน่นนะครับ เนื้อแน่นๆ พี่น้อง เบิ่งพุ้น บ่มีหลุด ว่าแม่นไอศกรีมยี่ห้อหนึ่งของคนเขามาขายในประเทศเนาะ <laughs> ครับ เนี่ย จัดๆ อร่อยนะครับนี่ ไม่ใช่ไม่อร่อยนะครับนี่ โอ้ย เนื้อแน่นๆ นะครับเนาะ เครื่องนี่บ่อยากสิเบ้า บ่อยากสิเบ้าพี่น้อง เว้า <laughs> บ่อยากสิเบ้า นี่ใส่กับข้าวพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ ใส่กับข้าวเจ้านะพี่น้อง เฮาเอาน้ำอันนี้ราดเลย ราดแล้วก็แตะๆ ออก <laughs> ไอ้แตะๆ นี่เข้าใจว่าคือไอ้เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนี่ เราก็จะคลุกใส่ข้าวเลยนะครับพี่น้องนะ นี่ครับ กินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับพี่น้อง อาหารบ้านๆ ต้มไก่เนาะ คิดฮอดยามเกี่ยวข้าวเด้พี่น้องเนาะ โอ้ย ว่าอยู่ <laughs> มันคือจั่งบ่เป็นตาแซ่บมันนี่ <laughs> ขออนุญาตครับพี่น้อง ป้องปาย <laughs> ไอ้ที่เหลือนี่ไว้บ่แม่นหยังพี่น้อง ไว้ยามเทื่อมันแค้น <laughs> เพราะมีตัวไอ้กระพักนะครับ ต้นหอม ชีไปเรื่อย ต้นผักชีนะครับเนาะ บักเขือ บักติ้ว แล้วก็ดอกอันนี้แหละครับ ดอกไม้ที่เหลือเฮาเนาะครับเนาะ ก็นี่ครับ ใบโหระพานะครับ โหระพาพี่น้อง มา จะจัดกันหน่อย แจ่วนี่ครับ ขออนุญาตซดน้ำโซ่ก่อนครับ ให้ซดต้องระวังนะพี่น้องนะ มันสิลงคอ พี่น้องเอ้ย ครับ หน้าเอิกนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าเอิก เนื้อหน้าเอิกนะครับ เนาะ แจ่วนี่แซ่บแฮงพี่น้อง คำนี้ยังอยู่นะ ครับ ผู้ใดตักข้าวให้มา ตักข้าวหน่อยๆเนี่ย ผิดกันเด้เนี่ย หนูข้าวหน่อยขาแม่ตัวเนี่ย ต้มมันฮ้อนครับ ยามมื้อเช้าพี่น้อง เนื้อเอิกก่อนนะครับ หน้าเอิกนี่จะใกล้ๆกับหน้าอก ครับ ใครได้แจ่วแซ่บทักมานะครับเนาะ เนาะ โชว์ปุกใหญ่เลยเนี่ย แน่นๆ เนื้อแน่น นี่แหละพี่น้อง สองปุก 150 สิมีกลิ่นแมงดาก็กลิ่นธรรมดานะครับเนาะ ของประสงค์ริมโขงเองนะครับ นี่ครับ ใส่เลยแล้วนี่ ของไหม้ คือสิดังปึกเลยนะพี่น้องครับ มีไหม้นำนะพี่น้องเนาะ ทางบ่ดังครับ โอ้ย เดี๋ยวไปเฮ็ดใหม่อยู่ แซ่บ ใส่เนื้อเลยพี่น้องนะ ต้มไก่เนาะ สดให้ระวังพี่น้องนะ ใส่กับแจ่ว เนื้องั้นนะครับเนี่ย ครับพี่น้อง ใส่กับแจ่วกับข้าว แต่อยากเฮ็ดคลิปเห็ดละโงกโชว์พี่โชว์น้องเลย กำลังออกครับ กำลังออกหลายแฮง แต่ว่าอึ่งนี่บ่มีเลยพี่น้อง อึ่งหายากเลย ไปช่องจอมบ่ ตำใหม่อีกล่ะ อ่อนบ่พี่น้องครับ ก็บ่อ่อนแฮงครับ พี่น้อง หอม ข่าเหลืองครับ หอม ผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง แซ่บ กินข้าวเจ้าพี่น้องเนาะ กินข้าวเจ้านะครับ ครับพี่น้อง น่อง อร่อยมาก ครับ เป็นช่วงคอครับ อร่อยพี่น้องครับ อร่อยจริงๆนะ ฝนก็ตกหลายนะครับ แต่ว่าหน่อไม้บ่ออกนะ ก็แปลกอยู่ ข้างหลังบ่ออกเลย ทุกปีนี่ออกมาหั่นนะครับ บักพริกแดงที่ผมเก็บมา ผมตำใส่เครื่องเลยครับ คนเลย แซ่บๆเลยพี่น้อง จวดจัด บ่อยากสิเบ้า ทำยังไง พื้นคำใหญ่ๆ ข้าวเหนียว เฮาคำใหญ่ๆ ข้าวเจ้าครับ สิเป็นใบผักแพว โหระพาพี่น้อง ต้นหอมที่หอม ที่ไปเลยใส่ลงไปเลย หอมพี่น้อง หอมอีหลี แซ่บ ใส่กับแจ่ว ชื่อแจ่วก็เป็นชื่อแจ่วน้ำพริกปลาร้าคุณโขงนะครับเนาะ ก็เป็นช่องยูทูบนำ เป็นยูทูบประสงค์ริมโขงนะครับนะ ผู้ใดที่ได้เอาไปกินก็ฝากเข้ามาติดตามนะพี่น้องเนาะ ฝากเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ประสงค์ริมโขงพี่น้อง เนาะ เม็ดแน่นๆเลย <coughs> เผ็ดแล้วเนี่ย นี่ครับ ข่าอ่อนข่าเหลือง แซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี สมัยตะกี้เกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ต้มไก่ขึ้นลาน ข้าวขึ้นลาน ยามฟาดข้าว ทันอยู่เด้ครับนี่ อร่อยครับ เข้าเบิดพี่น้อง เอาไปใส่กับแล้วพี่น้อง ใส่กับกับผักแล้วถึง แจ่วเหลือ มาละลายเลย ข้าวเบิดบ่พี่น้อง กองข้าวน้อยขาแม่แนวนี้ครับ เจ๋งเนาะ เฮ้ย เผ็ดพี่น้อง เผ็ด คักขนาดนี้พี่น้อง แซ่บๆ เลย แซ่บ ยังพี่น้องครับ อ่ะ ขออนุญาตจวดจานเบิดนะครับเนาะ เจริญอาหารนะพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า โอ้ คักพี่น้อง บ่อยากสิเว้า บ่อยากสิเว้า แซ่บอีหลีครับ แซ่บอีหลี ต้มไก่ใหม่ๆ นะครับเนาะ ใส่ผักหลายๆ ผักนางอังหญ้าเต็มเลยพี่น้อง พริกทอดบ่เบิดดอก โอ้ พริกแห้งเผ็ดขนาดครับ ต้มก็ลุยมือคือเก่า หยิบได้นะครับเนาะ หมดกระไรพี่น้อง ตุ๊ด ครับพี่น้อง ผักพี่น้อง กินไปบ่ได้คุยไปเอง โอ้แซ่บอีหลีครับ นะ เหงื่อไหลใครย้อย ใส่ผักมันเสียดายผักมันพี่น้องเนาะ เท้า มันยำแล้วพี่น้องยำมันแข็ง ใส่ผักกันไปครับ เสียดายจมแล้ว อร่อยครับอาหารเช้าเนาะ เฮ็ดกินเองพี่น้อง แซ่บครับ ครับ เด็ดตันบักนาวโอ้บัก ฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะ กดติดตามให้ประสงค์ริมโขงเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้อิ่มแล้วนะครับเนาะ อิ่มแล้วพี่น้อง กินข้าวเช้าอิ่มแล้วนะครับเนาะ ก็ฝากพี่ตอนน้องได้ต้มไก่ใบมะขามอ่อน ต้มไก่บ้านใบมะขามอ่อนครับเนาะ แซ่บๆเหมือนกันพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ ติดตามให้ประสงค์ริมโขงครับนะครับ เป็นกำลังใจให้ โอเคครับ มื้อนี้อิ่มแล้ว สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ